ครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Skr TV กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่เฮอร์แมนนะครับไม่รู้ใครนะเฮอร์แมนตัวจริงแน่นะครับตอนนี้ก็ปล่อยเขาดีกว่านะครับเขาวิ่งหนีเราไปแล้วเขากลัวเราเห็นปะเท่ปะล่ะก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Skr TV อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่คนเดิมเพิ่มเติมความรักของคนดูนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้พี่จะมาแกล้งคนในเกม Hotel นะครับว่าถ้าหิวต้องกินอะไร ถ้าหิวแดกข้าวแต่ถ้าห้าวแดกตีนนะครับผมโอเคประมาณนี้ก็แล้วกันครับผมเดี๋ยวเราไปดูไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่านะครับโอเคใครจะเป็นผู้โชคดีคนแรกนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนี่ไงเจอแล้วไงอย่างรวดเร็ว สวัสดีครับผมโอเคเราต้องสวัสดีเขาก่อนนะครับอย่างแรกเลยนะครับเป็นสิ่งสำคัญของมารยาทไทยนะครับสวัสดีครับโอเคคนสวยดีค่ะโอ้ my god ดีค่ะดีค่ะโอ้ นี่คงหิวแล้วมั้งที่กินไม่หยุดเลยนะ <laughs> ทำไมมันนั่งเศร้าอะครับผมก็แบบ เพื่อนไม่ออนนะคะพี่โซก โอ้หิวด้วยอีกคนนึงยังมีผมนะไม่ต้องเศร้านะครับผมโอเคไหม งั้นเราไปเด้ากันดีกว่าได้ปะเศร้าแล้วเด้ากันดีกว่า <laughs> ไม่ต้องปวดหัวนะน้องขออีกทีสิได้เลย พี่ให้2ทีเลยครับน้องได้ปะล่ะ โอ้ my god ปวดหัวมากนะ ก็สวัสดีครับพี่ครับผมเขาจะตอบเราไหมเนี่ย คงไม่ตอบเรานะครับผมโอเคน่าจะ พี่ชาย <laughs> อีกรอบนึงครับพี่ชาย พี่ชายก็ยัง ไม่ตอบเราอ่ะทุกคนโอ้ my god นะครับวันนี้น่าจะแห้วแล้วเราเนี่ย ช่างเถอะครับผม ครับเอ้าตอบเราเฉยเฮ้ยขอถามอะไรหน่อยได้ไหมครับผมโอเคครับ ว่ามาน้อง ถ้าหิวนี่ทำไงอะครับพี่คนแรกเลยนะครับ แล้วพี่เขาไม่ตอบเราอีกแล้วครับพี่เขา ช่างเถอะครับผม <laughs> ไปดีกว่ารีบหนีเลยครับผมโอเคนะ ก็พี่ครับผมชื่อรูดี้นะครับผม ครับโอ้คนที่ตอบเร็ววะโอ้รูดี้นะครับถ้าหิวนี่ต้องทำยังไงอะครับพี่บอกหน่อยครับ โอ้คิดนานเหมือนกันใช้ความคิดเนาะ หิวต่อไปครับผมนี่คือคำตอบที่ถูกต้องนะครับ <laughs> ขอบคุณครับพี่ <laughs> ทำหน้านิ่งใส่เราด้วยนะขอบคุณครับ พี่ครับพี่ครับใส่แว่นด้วยนะพี่เนี่ย โอ้แล้วก็ ไปไหนอีกแล้ววะเนี่ย พี่เขาหายไปไหนอ๋อนู่นเดินอยู่อะเอา เราเดินไล่เอาเดินไป พี่ไปไหนผมไปด้วยครับพี่ผมสัมภาษณ์พี่อะครับเนี่ยจากช่อง Skr TV นะครับผมจะสัมภาษณ์พี่อะครับผมแฟนกีตาร์ครับ นี่ผมวิ่งตามนะครับพี่พี่ช่วยพูดกับผมหน่อยได้ไหมครับพี่ครับพี่ครับพี่ <laughs> วิ่งหนีเราเฉยพี่ครับ จอดสักทีเนาะครับผมน้องว่าไง ผมขอถามอะไรหน่อยได้ไหมครับพี่ ว่ามาน้อง เนี่ยเขาจะพิมพ์แบบนั้นไหมล่ะ นานอยู่นะ ว่าไงครับโอเคครับผม ถ้าหิวนี่กินข้าวใช่ไหมครับพี่แบบ พี่ก็เพิ่งเล่นเหมือนกันครับน้อง ไปดูช่อง Skr TV นะครับก็สอนเล่นอยู่นะครับผมโอเคขายช่องซะเลยนะแกล้งคนบ่อยนะครับช่วงนี้ระวังด้วยนะครับพี่ หิวอ่ะกินข้าวนะครับน้องเข้าใจป่ะแต่ถ้าห้าวอ่ะกินตีน ดีเจซุปมานะครับผมเอาไงแล้วเขาไม่สนใจเราเลยอุ้ยมีแล้วสาวสวยมาสนใจเราแล้วเว้ยเอาดินี่ไงอุ้ยน้อยเราก็ได้เป็นดีเจนะครับผมวันนี้นะครับโยโย่ไปเจอใหม่ครับวัยรุ่นแล้วเจอกันไหมนะครับคนดูทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้พี่อาจจะพูดเยอะไปนิดนึงนะครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้พี่ก็แล้วกันนะครับบ๊ายบายรักทุกคนนะครับหวังว่าทุกคนจะรัก